สวัสดีชาวธนูค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะอ่านดวงความรักในหัวข้อ คนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ รอรักเก่าหมายถึงคนที่เลิกกับคนรักเก่าแบบเด็ดขาดนะคะ ถ้าใครยังมีปัญหากันยังไม่ได้เลิกกันขาดนะคะ ยังอยู่ด้วยกันเนี่ย เมย์แนะนำให้ดูดวงทั่วไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้สนใจคนรักเก่าแล้ว ลืมไปแล้วจริงๆก็คุณดูดวงคนโสดสนิทก็ได้นะคะ อันนี้ขอให้เป็นคนที่มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เก่า แล้วก็คนรักเก่านะ แบบว่าอยากกลับมาคบกันหรือว่าอยากเคลียร์ปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ ช่องเมย์คุณจะดูแบบลัคนาหรือแบบราศีก็ได้นะคะ รวมถึงการแบ่งวันเกิดเนี่ย สามารถแบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ฟิกซ์เกี่ยวกับการดูดวงทั่วไปอยู่แล้วนะคะ อยากดูให้มันแม่นยำก็ต้องดูส่วนตัวเนาะ อันนี้ก็ทั่วๆไปก็คือมันอาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะ แล้วแต่นะคะ เริ่มเลยนะคะ กองแรกจะเป็นพลังงานตัวตนของคุณธนูนะคะ มี Major Arcana ขึ้นมา สองใบนะคะ พลังงานเขา บทสรุปนะคะ บทสรุปค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเราขอเช็คไพ่สำรับนิดนึง คิงถือดาบกับหัวนะคะ มีห้าถ้วยกับหัว มี Hangman มี The Fool ความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ มีการใช้อารมณ์นะคะ กันมาก อาจจะเกิดจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หรือทั้งสองฝ่ายนะคะ ทำให้เกิดการทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ผิดใจกันอย่างหนัก ไม่สามารถไปต่อได้ อาจจะเป็นการเลิกกันโดย เลิกกันโดยอารมณ์ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะเลิกกันจริงๆเนาะ เอ่อ ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมากับหัวนะคะ อาจจะมีคนที่ยังไม่เข้าใจในความรู้สึกของตัวเองเป็นไม่ได้ หรือว่าไม่ได้เกิดความรู้สึกเสียใจหรือว่าเสียดายนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ว่าต้องจบไป เหมือนกับว่าเลิกกันน่ะดีแล้วนะคะ ไพ่ห้าถ้วยปกติถ้าตั้งตรงมันจะหมายถึงคนที่รู้สึกเสียใจรู้สึกสำนึกอะไรเงี้ย แต่ว่ามีฝ่ายหนึ่งแหละที่ใช้อารมณ์อย่างน้อยนะคะ ฝ่ายหนึ่งใช้อารมณ์แล้วก็รู้สึกว่าการตัดสินใจเลิกรากันมันก็ถูกต้องแล้ว ไม่ได้รู้สึกเสียดายหรือว่าเสียใจอะไร แต่มีฝ่ายหนึ่งที่ยังติดอยู่กับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังรู้สึกว่ามันยังน่าที่จะสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ ไพ่พลังงานมันจะค่อนข้างคอนทราสต์กันนะคะ อันนี้ก็ หน้าไพ่เนี่ยตรงนี้เมย์อ่านให้นะคะเมย์บอกไว้ก่อนว่ามันสามารถสลับข้างกันได้นะสถานการณ์นะคะอันนี้แจ้งด้วยสำหรับชาวสองเนาะก็มองว่ามีคนหนึ่งที่ยังคิดว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ได้แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ ยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะหลังจากเลิกลากันไปนะยังไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจหรือว่าเสียดายความสัมพันธ์เก่านะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู พลังงานนะคะของคุณคุณได้เป็นคิงถือเหรียญนะคะขึ้นมาแบบกลับหัวนะคะมีไพ่ The Hierophant นะคะมีไพ่ Emperor แล้วก็มีไพ่ Page of Wands นะคะขึ้นมากับหัวตรงนี้น่าจะหมายถึงตัวคุณธนูเนี่ยแหละที่หลังจากเลิกกันน่ะนะคุณไม่ได้รู้สึกเสียใจนะคะ คุณอยู่ได้นะคะแล้วก็สามารถควบคุม ชีวิตตัวเองได้ดีควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะคะไม่มองว่าคุณไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เลิกกันไปคุณค่อนข้างที่จะถือความคิดของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะก็ คุณมองว่าสิ่งที่คุณคิดน่าจะถูกแล้วนะคะแล้วก็คุณไม่ได้สนใจหรอกว่าแฟนน่ะนะคะเขาจะ รู้สึกยังไงนะคะหลังจากที่เลิกกันไปนะคุณมีความรู้สึกว่าอาจจะถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่คุณต้องการความถูกต้องสำหรับตัวคุณนะแล้วคุณก็คิดว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจนั้นถูกต้องแล้วนะคะตรงนี้เราไม่ตัดสินกันนะแต่เท่าที่เมย์มองดูอ่ะคุณโอเคมากนะคะหลังจากเลิกกันแล้วก็ ความรู้สึกดีๆก็ยังมีให้เขาอยู่แหละแต่ว่ามันอยู่แบบลึกมากนะคะไม่ได้อยู่แบบว่าต้องคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาอยากจะกลับไปหาเขาหรืออะไรเมย์มองว่าคุณสบายๆกับชีวิตตัวเองอ่ะคือ move on ได้แล้วนะคะแล้วก็ รู้สึกด้วยว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจไปอ่ะมันถูกต้องแล้วมันดีที่สุดแล้วสำหรับคุณนะอันนี้ก็คือความเด็ดขาดนะคะของคนธนูเนาะก็เมย์ก็เป็นคนธาตุไฟนะคะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกเลยว่าคือถ้าไม่ถึงจุดจริงๆอ่ะเราคงไม่คิดจะเลิกกับใครหรอกนะคุณคงคิดดีแล้วนะคะทีนี้เรามาดูเขาบ้าง Ace of Wands นะคะหมายถึงโอกาสนะคะ ข่าวดีหรือโอกาสหรือว่า passion ต่างๆมีไพ่ราชินีถือดาบนะคะมีไพ่แปดถ้วยแล้วก็มีไพ่หกดาบกลับหัว ตัวเขาเองก็คิดเหมือนคุณนะเรื่องที่ว่า ความสัมพันธ์น่ะนะคะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย เขาอาจจะตัดสินใจไปด้วยอารมณ์นะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลิกลากันไปแบบว่าโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังก่อนนะคะเพราะว่าคิดว่าไปกันไม่ไหวแล้วเนาะหกดาบขึ้นมากับหัวนะคะแล้วก็แปดถ้วยแต่สุดท้ายแล้วน่ะตัวเขาเองกลับเป็นคนที่เหมือนอยากที่จะ กลับมาลองคบหากันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าอยากได้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็นความคิดที่ว่าถ้าไม่ตัดสินใจโดยอารมณ์ไปในตอนนั้นน่ะไม่แน่ถ้าประคับประคองความสัมพันธ์มันอาจจะยังอยู่ได้อาจจะไม่ต้องเลิกลานะคะก็ เท่าที่เมย์มองหน้าไพ่ตรงนี้เมย์มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายเนี้ยนะคะที่มีความคิดที่ว่าอยากจะได้ second chance หรือว่าลองกลับมาคบหากันอีกสักครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงนะแต่ก็ยังไม่มีใครนะคะที่ออก action นะคะกับการที่ว่าจะมาง้อกันโดยเฉพาะฝ่ายธนูเนี่ยตามหน้าไพ่แล้วมองว่าไม่ได้อยู่ในความคิดของคุณเลยนะคะเรื่องที่ว่าจะกลับมาคบหานะทีนี้เดี๋ยวมาดูบทสรุปนะคะว่าแนวโน้มนะคะอนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะได้มีการตัดสินใจค่ะครั้งสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าตรงนี้นะคะ มีไพ่สิบถ้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามีฝ่ายหนึ่งที่ยังมีความหวังอยู่ว่าจะสามารถไปกันต่อได้นะ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ มีการอยากแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนนะคะ จะมีคนกลับมานะ เพื่อจะ offer อะไรที่มันดีกว่าเดิมนะคะ เพื่อที่จะ ให้โอกาสกันและกันใหม่นะ มีไพ่ judgment ก็คือการขอโอกาสที่สองอันนี้ชัดเลยนะคะ คือคือฝ่ายแฟนเก่าเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาที่เขาพร้อมเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมา offer นะคะ สิ่งที่ดีกว่าหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาเคยทำผิดพลาดไปในอดีตเนี่ยเขาจะมา offer คุณนะคะ ให้คุณรู้สึกดีขึ้นเอ่ออาจจะเป็นข้อเสนอที่ดีจนคุณจะต้องคิดมากเลยว่าจะตัดสินใจยังไง เพราะว่าคุณตอนนี้คุณ move on ไปแล้ว แต่การที่เขากลับมา offer สิ่งดีๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยคุณจะต้องตัดสินใจต้องชั่งใจแล้วว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ แต่สิ่งที่เขาจะมา offer คุณเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจริงใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิบถ้วยหรือ judgment มันหมายถึงว่าเขาจะเสนอสิ่งที่ดีกว่าจริงๆนะคะ ดีกว่าในอดีตให้กับคุณ ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะตัดสินใจยังไง แต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้คุณยังไม่ได้มีความคิดที่ว่าอยากจะกลับไปคบกับคนเก่านะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณก็มีความสุขแล้วก็ happy กับตัวเอง แล้วก็คิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกต้องแล้วนะคะ กับการเลิกลานะคะ ประมาณนี้เนาะหน้าไพ่สลับข้างได้นะคะ อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่ Romance Angels นะคะ เรามาเช็คพลังงาน ความรักในเชิงลึกดูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ Trust นะคะ It is safe for you to love. Pay attention to red flags. จักรวาลก็แนะนำนะคะว่าคราวนี้นะอย่างที่เมย์บอกนะคะ ตามหน้าไพ่ tarot นะว่าเขามีความจริงใจ คราวนี้กลับมาเนี่ยที่มาเสนออะไรใหม่ๆนะคะ มาขอแก้ตัวเนี่ยจริงใจจริงๆ แล้วก็ มีความ willing อะค่ะที่จะทำทุกอย่างเพื่อเรานะคะ อยากที่จะ ทำให้เราสบายใจมากขึ้น ถ้าเขาเคยทำอะไรผิดเนี่ยแน่นอนเขาจะรู้สึกผิดตรงนั้นแล้วก็ขอโทษนะคะ แล้วก็เสนอสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจนะคะ จนคุณต้องแบบเกิดความรู้สึกว่าจะตัดสินใจยังไงดีนะคะ เกิดความลังเลถึงแม้ว่าในปัจจุบันคุณอาจจะไม่ได้คิดจะไปต่อกับเขาแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าพอเขากลับเข้ามาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราต้องมีการ second thought ต้องคิดอีกครั้งหนึ่งนะ อย่างไรก็ตามนะคะ การที่คุณจะให้โอกาสคนรักเก่าในครั้งนี้คุณจะต้องหาสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้คุณและเขาไปกันไม่ได้ในรอบแรกนะคะ Pay attention to red flag ตรงนี้อย่าให้อภัยแล้วก็ไปต่อกันโดยที่ไม่ได้ไปนึกถึงเรื่องเก่าเลยนะคะที่ควรจะต้องแก้ไขนะอะไรที่มันเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เราไม่ไหวจริงๆในครั้งแรกเนี่ยเราต้องบอกเขาต้องคุยกันนะคะก่อนที่คุณจะตัดสินใจให้โอกาสเขาอะนะแล้วก็ it is safe for you to love ก็หมายถึงว่าถ้าคุณพิจารณาการจะกลับไปคบหากันเนี่ยนะคะมันปลอดภัยนะคะที่จะไปต่อกับเขานะก็คือคราวนี้เขาจริงจังแล้วก็จริงใจมากนะคะทีนี้ไอ้พลังงานแบบนี้มันไม่ได้มากำหนดนะว่าเราจะต้องไปทำตามนะคะถ้าคุณไม่อยากจะไปต่อเขาจริงๆอ่ะก็สามารถที่จะเคลียร์กันแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้นะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะจาก Angels นะคะเอ่อเป็นไพ่ที่เรียกว่า Angel Answer ก็ถ้าคุณมีคำถามนะก็ลองตั้งคำถามในใจได้นะคะ เผื่อหน้าไพ่จะตอบได้นะ ได้มาเลยนะคะทั้งสามใบนะคะ Listen to your intuition นะคะ Let go แล้วก็ success นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถามใจตัวเองนะคะใช้หัวใจนะคะในการตัดสินใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะบางทีเหตุผลมันก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะในเรื่องของหัวใจแล้วคุณก็ต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองแหละว่าคุณต้องการอะไรเนาะ Let go ก็คือการปล่อยวางนะคะหรือว่าการให้อภัยนะคะบางทีในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนนะคะเขาอาจจะเคยทำร้ายจิตใจอะไรคุณแต่ว่าถ้าเราปลงได้เราปล่อยวางได้มันจะทำให้เรานั้นมีความสุขได้ทันทีนะคะตรงนี้เมย์ไม่ได้พูดโน้มน้าวว่าคุณจะต้องให้อภัยคนรักเก่านะเอ่อหมายถึงว่าให้อภัยเราต้องกลับมาคบนะคะคืออยากแค่ให้ปล่อยวางให้อภัยแต่ว่าเรื่องจะกลับมาคบหาอะไรเงี้ยไม่ไม่จำเป็นนะอันนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะใช้หัวใจในการตัดสินแล้วกันตรงนั้น success หมายถึงการประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเสมอนะแล้วก็คุณก็จะมีความสุขด้วยนะคะก็รับพลังงานบวกได้เลยอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะชาวธนูแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะถ้าคุณยังไม่เคยชมคลิปเมย์มาก่อนก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องเมย์มีดวงให้ดูหลายคอนเทนต์นะคะมีทั้งดวงรายวันนะคะลงให้ทุกวัน มีดวงรายปักษ์รายเดือนนะคะมีดวงคนโสดสนิทแล้วก็ดวงคนรอรักเก่ารวมถึงดวงภาคพิเศษอื่นๆด้วยนะคะที่มีเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ